สวัสดีครับ มาแล้วครับหวยลาว ของงวดวันจันทร์วันที่ 11 ครับ งวดที่แล้วผมให้ 1 กับ 6 ผมให้วิ่ง 1 แต่เข้า 6 นะครับ ถ้าใครรูดก็เข้านั่นแหละ 2 ตัวมาตัว อันนี้ 2 ตัวบนครับ ผมให้ 7 07 70 52 53 แล้วก็มีเลข 3 ตัวตรง 4 ตัวตรง ผมก็ให้อย่างนี้แหละครับ สูตรมาไงก็ไปอย่างนั้น ไม่ได้เขียนตามใจตัวเอง ขอบคุณมากที่กดไลค์กดแชร์ครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ เดี๋ยวอีกสักพักผมก็จะคำนวณหวยล่างส่งให้ท่านอีกทีหนึ่ง ก็คือ 1,100 นั่นแหละ อันนี้ก็ขอบคุณมากที่ติดตาม ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ สวัสดีครับ